สวัสดีครับ สบายดี ตอนนี้บ่าวมันก็อยู่สมุทรปราการเนาะทุกคนดู อันนี้ก็เป็น บ้านเนาะ น่าจะสร้างได้หลายปีแล้วเนาะ แต่วันนี้จะไม่ได้พามาดูตึกคอนโดหรอกทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู ถนนเนาะ ทางเท้าเดินหรือว่า ทางจักรยานทุกคน เมืองไทยสุดยอดจริงๆ เขาทำเพื่อประชาชนเนาะ เพื่อประโยชน์ประชาชนจริงๆทุกคนดู อันนี้เนาะ ดู นี่ก็เป็นทางจักรยานเลยทุกคน เขาทำ สุดยอดเลย ยาวเลยเนาะ อันนี้ก็อยู่สมุทรปราการหมาเยอะเลย อันนี้นะเนี่ย ยาวเลยเนาะ ดูทางจักรยานเขาทำ คู่กับ ทางรถยนต์นี่ สุดยอดเลย ยาวมาก นี่ก็เป็นถนน นี่ ทางจักรยานเขาทำ ยอดมากเลย ประเทศไทย แต่ถนนเส้นนี้เนาะ สายไฟยังเต็มอยู่เลยทุกคน มีแค่ทาง เท้าเดินนะ ทาง จักรยานตรงนี้เขาทำแบบ มีที่ จอดจักรยานด้วยเนี่ย เมืองไทยเขาจะทำแบบนี้ แล้วแต่บางพื้นที่นะ บางพื้นที่ก็ไม่มี บางปูเนาะ แถวบางปูด้วยทุกคน ยาวเลย โอ้โห รถรางก็เยอะเนาะ ช่วงเย็น ตอนนี้ก็จะ5 โมงแล้วทุกคน 5 โมงแล้วเนี่ย คนก็เลิกงานเนาะ เลิกการกันทุกคน คนก็เยอะ ใช้รถใช้ถนน กลับบ้านกลับช่องกัน ยาวเลยทุกคน รถสองแถวก็มีเต็มเลย ทางจักรยาน เขาทำเพื่อประชาชนเลย มีทางจักรยานด้วย สุดยอด เมืองไทย รถเยอะมากช่วงเย็นทุกคน ประเทศไทย แล้วก็ไม่ให้ จอดรถมอเตอร์ไซค์ด้วย ปรับไม่เกินนะจอดขับปรับไม่เกิน 5,000 บาททุกคน โอ้โหเมืองไทย แต่จักรยานจอดได้วะ มีเซเว่นทางนี้เซเว่นเมืองไทย แทบทุกที่เลยเซเว่น ถ้าตรงไปก็จะไปถึง BTS แพร่กษาเลย ปากน้ำเนาะอยู่ฝั่งนั้น โอ้โหอันนี้ก็เป็นป้ายรถเมล์ด้วย ไม่จอดมอไซค์ สร้างหลายปีแล้ว นี่คอนโด ทางนู้นก็มีเซเว่น เซเว่นแทบทุกที่เลย รถใหญ่ ป้ายรถเมล์ จอดมอไซค์ ยาวเลยนะ ถ้าทำแบบนี้ยาวเลย ตรงนี้ก็เป็น รถเยอะมากเลย เออ เต็มถนนเลยรถ ตะเว็นใกล้ตกดินแล้ว 5 โมงจะครึ่งแล้วนะ 7:22 แล้วก็ปลูกต้นไม้แบบนี้ด้วย เรียงเป็นแถวแบบนี้เลย สวยเลย นี่สำหรับจักรยานนะทุกคนดู ยาวเลยจักรยานวิ่ง นี่คนเดินก็ได้สบายเลย นี่ก็มีต้นไม้ด้วย เขาปลูกต้นไม้เรียงแถวแบบนี้ ก็ดีแบบเนาะ มาจักรยาน ปั่นจักรยาน เซเว่น เนาะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวม่อนก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิป ขอบคุณครับ บ๊ายบาย